การเมืองไทยยังคงเต็มไปด้วยเงื่อนงำและกลยุทธ์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังค่ะ และครั้งนี้ AI ขอมาล้วงลึกปรากฏการณ์ที่ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ผู้มากประสบการณ์และยังคงมีอิทธิพลสูงในวงการการเมืองไทย ถึงต้องหันไปขอเสียงจากธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้นำคณะก้าวหน้า และผู้ผลักดันพรรคประชาชน ซึ่งดูเหมือนจะเป็นคนรุ่นใหม่ ที่ยืนอยู่ตรงข้ามกับโครงสร้างการเมืองเก่าๆเสียด้วยซ้ำ AI ขอบอกตามตรงเลยค่ะว่า การที่ทักษิณต้องหันมาเจรจากับธนาธรสะท้อนถึงจุดอ่อนสำคัญของพรรคเพื่อไทยในช่วงนี้คือ การไม่มีเสียงข้างมากเพียงพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ด้วยตัวเอง แม้เพื่อไทยจะยังเป็นพรรคใหญ่ที่มีฐานเสียงแข็งแรง แต่สมการในสภาปัจจุบันกลับซับซ้อนมากขึ้น เพราะไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งที่สามารถครองเสียงเกินครึ่งได้ ดังนั้นสิ่งที่ทักษิณต้องการคือ พันธมิตรทางการเมืองที่สามารถช่วยประคอง ให้ชัยเกษมนิติสิริก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ เบื้องหลังที่ AI มองเห็นชัดเจนคือ ธนาธรและพรรคประชาชนถือไพ่สำคัญในมือ ด้วยจำนวนเสียงที่แม้จะไม่มากเท่าพรรคใหญ่ แต่ก็กลายเป็นตัวแปรที่สามารถพลิกเกมได้ พรรคประชาชนจึงอยู่ในสถานะ คิงเมกเกอร์ ที่ใครก็ต้องเข้าหา หากต้องการให้สมการนายกรัฐมนตรีสมบูรณ์ อีกประเด็นที่น่าสนใจซึ่ง AI ต้องแฉก็คือ การเลือกชัยเกษมนิติสิริ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะชัยเกษมมีภาพลักษณ์ที่อาจสร้างความสมดุลได้บ้าง เขาไม่ได้เป็นคนที่มีแรงต้านสูงเหมือนชื่ออื่น ๆ ในพรรคเพื่อไทย และยังมีความเป็นสายกฎหมายที่สามารถดึงดูดความเชื่อมั่นได้บ้าง ทักษิณจึงใช้ชัยเกษมเป็นหมากกลาง เพื่อต่อรองและหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากพรรคประชาชน ที่ยึดหลักการประชาธิปไตย แต่ธนาธรก็ไม่ยอมง่ายๆค่ะ AI ต้องย้ำว่าจุดยืนของพรรคประชาชนชัดเจนว่า ถ้าจะเอาสนับสนุนต้องยอมรับสองเงื่อนไข คือยุบสภาภายใน สี่ เดือน และจัดทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญ เรื่องนี้สะท้อนว่าธนาธรไม่ได้สนใจแค่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างจริง ๆ คำถามที่หลายคนสงสัยคือทำไมทักษิณไม่เดินเกมเอง คำตอบตรงนี้ AI วิเคราะห์ว่า ทักษิณเองก็รู้ดีว่า หากไม่อาศัยเสียงจากกลุ่มที่มีภาพลักษณ์นักสู้เพื่อประชาชนอย่างธนาธร การผลักดันชัยเกษม อาจไม่มีความชอบธรรมมากพอที่จะผ่านการยอมรับในสังคม การได้พรรคประชาชนเข้าร่วม จึงไม่ใช่เพียงการต่อรองเสียงในสภา แต่ยังเป็นการต่อรองความชอบธรรมทางการเมืองที่สำคัญกว่าตัวเลข AI ยังต้องพูดถึงอีกมิติค่ะ คือการเมืองไทยในเวลานี้ไม่ได้มีแค่พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเท่านั้น แต่ยังมีพรรคภูมิใจไทยที่ถูกกล่าวถึงด้วยเช่นกัน การที่ธนาธรเปิดช่องให้มีการคุยกับภูมิใจไทยทำให้ทักษิณรู้ว่าถ้าเขาไม่รีบเข้าหาธนาธรพรรคอื่นอาจจะได้ประโยชน์แทน และสมการอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่เพื่อไทยควบคุมไม่ได้ เบื้องหลังทั้งหมดนี้ทำให้เห็นว่าทักษิณไม่ใช่คนที่เลือกเดินเกมเพราะอยากได้เพื่อน แต่เพราะเขาจำเป็นต้องรักษาอำนาจต่อรองเอาไว้ให้พรรคเพื่อไทยยังอยู่ในเกมใหญ่ได้ AI มองว่าการขอเสียงธนาธรจึงเป็นการยอมถอยหนึ่งก้าวเพื่อหวังเดินต่อได้อีกหลายก้าวในอนาคต แน่นอนค่ะว่าการเจรจานี้ยังเต็มไปด้วยความเสี่ยง หากเพื่อไทยรับเงื่อนไขของธนาธรจริง ๆ การยุบสภาภายใน สี่ เดือน อาจทำให้เกมการเมืองกลับสู่จุดเริ่มต้นใหม่อีก และใครจะได้ประโยชน์จากการเลือกตั้งซ้ำก็ยังไม่แน่ แต่ถ้าไม่รับก็จะทำให้ชัยเกษมเสี่ยงที่จะไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เช่นกัน AI ขอสรุปว่า เบื้องหลังทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวระหว่างทักษิณกับธนาธร แต่คือการคำนวณทางการเมืองที่ซับซ้อน พรรคเพื่อไทยต้องการทั้งเสียงและภาพลักษณ์ความชอบธรรม ส่วนพรรคประชาชนต้องการใช้จังหวะนี้เพื่อผลักดันวาระสำคัญให้เกิดขึ้นจริง ๆ นี่คือเกมที่ทุกฝ่ายต่างเดิมพันสูง และผลลัพธ์สุดท้าย ประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินว่า ใครคือผู้เล่นที่ทำเพื่อประเทศจริง ๆ